โอ้โหชีสยั่วยั่วยืดยืดแบบนี้ไหนใครยังไม่เคยมากินร้านนี้บ้าง สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ร้านหอมเนยโคขุนกระทะร้อนกับบุฟเฟ่เนื้อพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นเสือร้องไห้ริบอายใบพายเนื้อนำเข้าออสเตรเลียโอ้โหฉันรีบที่นี่เขาเป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างราคา258
มาก
บาทรวมน้ำนะคะหมูกับเนื้อจัดเต็มมากๆอันนี้โคตรอร่อยทุกคนตักไปชิมได้เลยเด็ดทุกคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตาเพราะว่าเราเคยไปร้านเก่าของเขามาแล้วนะคะตอนนี้เขามาเปิดสาขาใหม่ที่ช้างเผือกด้วยจ้าสาขาใหม่และใช้อะไรกว่าเดิมด้วยจ้ะแม่เขามีของให้เลือกเยอะมากกว่า30
เปิด
รายการโดยเฉพาะโซนอาหารทะเลก็คือเหมือนยกทะเลมาให้เลยจ้ะน้ำจิ้มเขาก็ไม่น้อยหน้านะคะจากเดิมมี4แบบใช่ไหมตอนนี้มี5แบบแล้วจ้ะแม่จุกพีคสุดก็ต้องเป็นโซนของกินเล่นค่ะตรงนี้เลยทุกคนเยอะมากคือแค่กินของกินเล่นก็อิ่มแล้วไม่ได้ไหมทางด้านของหวานก็ใช่ย่อยนะคะมีเยอะมากเหมือนกันนะแต่เราจะมาถ่ายให้ดูหลังจากที่เรากินของคาวเสร็จนะคะโอ้ยยั่วๆไปก่อนเนาะก่อนที่จะไปนั่งกินเนี่ยใน
จุก
station น้ำนะคะ station น้ำก็จุกเหมือนกันเด้อจะบอกว่าร้านนี้เขาหอมเนยสมชื่อนะคะเพราะว่าเขาใช้เนยแท้จากแบรนด์ชั้นนำนะมากะลงมากะลีนอะไรไม่รู้จักเด้อจ้าส่วนชีสเนี่ยซื้อเพิ่มนะคะถ้วยละ49 บาทเท่านั้นเจ้าเนี่ยเราจะบอกว่าซีฟู้ดเขาจัดเต็มจริงๆนะคะกุ้งหอยปูปลามาเต็มล้อเล่นไม่มีปูนะที่สำคัญคือสดแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะแล้ววันที่เราไปก็คือมีดนตรีสดด้วยอะให้ฟังแบบยั่วๆนะจ๊ะเพราะมากๆ เพราะเนาะแต่เราจะมากินต่อค่ะทางด้านหม้อจิ้มจุ่มเนี่ยถ้าใครมาเกิน3คนขึ้นไปเขาก็ให้ฟรีเลยนะคะโอ้ยลืมบอกไปกุ้งที่นี่เขาเอาหัวออกให้แล้วด้วยนะคะแกะง่ายมากมากินหอมเนยทั้งทีจะพลาดเมนูนี้ไปได้ยังไงคะเราเรียกว่าเมนูเพื่อการโฆษณานะทุกคนข้าวโพดกุ้งไข่ชีสเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อโอ้โหช่ำมากได้กินแล้วจ้าของฉันคนเดียวเลยจ้าน้ำจิ้มที่นี่ก็คือจี๊ดจ๊าดซูซีดโอ้ฟินอยากกลับไปกินอีกรอบเลยกลับมาดูตอนนี้และอันนี้ผู้บ่าวเขาขอโชว์วิธีการกินที่ถูกต้องค่ะโอ้ยพ่อหนุ่มเกาหลีเกาใจ
ส่วน
เราขอยกให้เบคอนพันเห็ดค่ะทุกคนกินไปเยอะมากอร่อยมาต่อกันที่ของหวานกันดีกว่าค่ะร้านนี้เรา
มา
proud to present มากๆใครที่ชอบกินของหวานเนี่ยต้องรักร้านนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งใสขนมปี๊บหรือว่าจะเป็นของหวานที่ราดกะทิหรือว่าวุ้นกะทิผลไม้ไอศครีมก็คือจัดหนักจัดเต็มมากคือเราอิ่มจนแทบจะคลานออกจากร้านนะทุกคนพูดมาขนาดนี้แล้วขอบอกพิกัดร้านหน่อยละกันนะคะเขาอยู่ตรงช้างเผือกซอย4นะเส้นสันติธรรมที่มีร้านหมูกระทะเยอะๆทุกคนแต่ร้านเขาเด่นมากอยู่ติดถนนร้านสีเหลืองๆเลยนะคะเปิด6 โมงเย็นถึงตี 2ทุกวันจ้า